สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา Fight Club นะครับ แล้วก็เพจ Pre-order Board Game กลับมาอีกครั้งแล้วกับการเปิดเจ็บนะครับ เป็นบล็อก ซึ่งชุดนี้ ชื่อว่าชุดอะไร
Street of New Capenna ครับผม
New Cabaret
Capenna ครับ แต่มีชื่อกิลชื่อคาบาเล่เหมือนกันไม่เป็นไร
ฮะ
คาบาเลติ
อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เพิ่งออกใหม่นะครับผมก็ จะเป็นธีมเกี่ยวกับเหมือนแก๊งมาเฟีย
เป็นแก๊งมาเฟียครับ คอนเซปต์จะเป็นลักษณะของพวกยุคสักประมาณ 70 80 อะไรพวกเนี้ยครับ เป็นพวกเหมือน
ยุคแก๊งสเตอร์
ครับ เป็นพวกแก๊งสเตอร์เป็นพวกแก๊งมาเฟีย
ยุคแก๊งสเตอร์
มาเฟียครบทุกแบบเลย มีมาเฟียชิคาโก มาเฟียอิตาลี มีหมดเลยครับ รวมอยู่ด้วยกัน
ครับผมก็เป็นธีมที่แปลกดีนะ เพราะว่า เอาจริงๆ ถ้าพูดถึง Magic เราก็จะเจอแบบไซ
ไม่ค่อยเห็นเนาะ
เราจะเป็นไซไฟแฟนตาซีแบบเก่าๆหรือไม่ก็เป็น
แบบ modern แบบสมัยใหม่
modern ไปเลย
มีขับรถมีเอาปืนยิงกันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง
นะ แปลก
แปลกแต่ก็ตั้งแต่ชุดคามิคาวะชุดที่แล้วก็เอาปืนไล่ยิงกันเหมือนกันเริ่มมีรถมีเอาปืน
แปลก ใช่ก็เริ่มก็เริ่มฉีกแล้วก็เริ่มฉีกแล้ว
มีขี่เครื่องบินไล่ยิงกันครับ
อ่ะเชิญเลย
ครับผมอันนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็น set booster 30 ซองครับเหมือนรอบที่แล้วตอนที่เปิดของคามิกาวะเลย set booster ก็คือจะสุ่มเหมือนเดิมมีโอกาสได้ประมาณ 1-4 rare ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีการ์ด The List ด้วยก็ยังอยู่ในชุดนี้เหมือนกัน เดี๋ยวตอนเปิดออกมาเขาจะมีตัวเป็นเหมือน จะบอกว่าเป็นเหมือนเป็น promo buy a box ก็ไม่เชิงก็คือถ้าเปิด set booster เนี่ยจะเจอตัวชื่อ Gala Greeting นะครับเป็นเอลสีเขียวออกมาทีเนี้ยความพิเศษของตัวนี้
เป็นเหมือนกับคนอะไรนะเชิญหน้างานบอลประมาณนะ
เป็ นเหมือนแบบเป็นพนักงานรับแขกอะไรแบบนี้ครับหน้างานปาร์ตี้หน้างานกาล่าทั้งหลาย แล้วก็จุดเด่นของตัว promo ใบนี้เนี่ยคือในแต่ละภาษาของ Magic Gathering ชุดนี้ครับเขาจะได้ promo ใบนี้ art ไม่ซ้ำกันนะครับแต่ทีนี้ของไทยเราก็คือเล่นเป็นภาษาอังกฤษก็คิดว่าน่าจะเป็น
โอ้
art เดียวกันทั้งประเทศอยู่แล้วนะครับ
แล้วทำไมเราไม่มีภาษาไทยบ้าง
นี่ครับผมเป็นตัวนี้ เนี่ยนะครับ
โอ้โหโอ้โหมาเป็นแบบ
มาติด
มันมาเป็นเหมือนแบบบัตรเชิญอะสักอย่าง
ก็ไม่เชิงเป็นบัตรเชิญครับเหมือนเป็น
Welcome นี่ไงเนี่ยแบบ Welcome to the เนี่ย
อันนี้ต้องบอกว่าเหมือนเป็นแบบเวลาเราไปเที่ยวเมืองใหญ่อะครับแล้วเป็นเหมือนเป็นโบชัวแนะนำสถานที่อะอันนี้จะเป็นแนะนำแก๊งแต่ละบ้านแทนว่าแต่ละบ้านเขาอะทำธุรกิจอะไรบ้าง
อืม
เจ้านี้เปิดโรงแรมเจ้านี้เป็นก่อสร้างอะไรแบบนี้ครับเจ้านี้เป็นพวกทนายเป็น
อืม
lawsuit เป็นที่ปรึกษากฎหมายอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นบัตรแข็งธรรมดานะครับอันนี้น่าจะได้เหมือนกันหมดอยู่แล้วทุก set booster ครับก็เหมือนเป็น promo buy box ไปนะฮะมีประมาณ10แบบ10ภาษานะครับถ้าจำไม่ผิด
ใช่ สิบฮะ10ภาษาเลยเหรอ
10 ภาษาเลยครับมีสเปนมีอิตาลีมีเกาหลีมีจีน มีรัสเซียภาษารัสเซียใช่ไหมครับ
ฮะอยากดูเยอรมันมากเลย
รู้สึกมีครบหมดเลยนะครับก็ชุดนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ set booster ก็1 บล็อก
มันเคี้ยวไปหมดเลย
เขียวไปหมดเลยก็30ซองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดกันละให้ดูของข้างในนะครับ เหมือนเดิมนะครับของ set booster เปิดมาก็คือจะเจอตัว art card ก่อนนะครับ แล้วก็ชุดนี้เนี่ย เขาจะ กรอบพิเศษของชุดนี้จะเป็นลักษณะของเหมือนเป็นไม่แน่ใจว่าเรียกเป็นกาล่าหรือเปล่า ก็คือลักษณะกรอบเขาเดี๋ยวจะเป็นสีทองทองเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ก็เป็น art card ครับ แล้วก็เป็น land โอเค ชุดนี้ land full art ก็ยังมานะครับ แต่ก็คือจะเหมือนของคามิคาวะเหมือนกันคือในหนึ่งซองเนี่ยมันจะมีทั้ง basic land ธรรมดา แล้วก็ basic land ที่เป็น full art ด้วยนะครับ อย่างอันนี้ได้ full art ก็ถือว่าโอเค ก็โชคดีไป
แต่รู้สึกว่าจะมีสองแบบนะ full art เอง
full art ต่อสีจะมี 2 แบบครับ มี 2 art นะครับ
อ่า
แล้วก็เหมือนเดิม slot common กับ uncom เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนชุด set booster มาตรฐานก่อนๆเลย คือไม่ได้fix rarity นะครับ ว่าจะต้องเป็น common หรือ uncom เท่าไหร่ แล้วก็เขาจะ เหมือนเดิมคือกำหนดทีมว่าทีมในแต่ละซองนั้นอ่ะจะเป็นทีมแบบไหน อย่างอันเนี้ยเท่าที่ดูน่าจะเป็น human นะครับ เพราะว่าทุกอันคือเป็น human หรือเป็น citizen หมดเลย นะครับ มีอันนี้ที่จะเป็น
Cephalid
Cephalid เผ่าปลาหมึก
Cephalid นี่แปลกใจดี
เต่าแกะ
คือถ้าคนเล่นมานานจะรู้คุ้นกับไทยนี้ดี เมื่อก่อนเขาจะเป็นพวกปลาหมึกปากนกแก้ว
ปลาหมึกปากนกแก้ว
ตัวแบบหยีๆ มารอบนี้ใส่สูทผูกไทเรียบร้อย
เซสบุ๊กท้าย เหมือนชุดที่แล้วเราก็จะมีของเขามีก็ว่าจะมี Moonfolk อันนี้ก็จะมี
แปลกดีแปลกดี มูนโฟก
Cephalid กลับมานะครับ แล้วก็เป็น uncom โอเค เป็น uncom อยู่ นะครับ3 4 5 6 7 8โอเค มาถึงแล้วครับ
นี่
อันนี้ตัวกรอบพิเศษ ก็คือก็จะเหมือนชุดก่อนๆครับ ก็คือมีตั้งแต่ระดับ uncommon ขึ้นไป คือจะเป็นตัวที่เหมือนแบบว่าเป็นตัวที่เป็นไอคอนของแต่ละสี จะสังเกตว่าแต่ละตัวส่วนใหญ่จะเป็น2สี3สีขึ้นไปหมด ก็คือตามแต่ละแก๊งแต่ละบ้านของเขาไป แล้วก็ชุดนี้เนี่ยก็จะสังเกตว่าสไตล์ art เนี่ยนอกจากจะเหมือนพวกหนังมาเฟีย 80 70 80 แล้วก็คือจะมีอีกอย่างหนึ่งคือตัว art เนี่ยเขาจะสไตล์เหมือน ถ้าเป็นคนเรียนศิลปะคือเขาเรียกว่าสไตล์เป็น Art Deco นะครับ ก็คือเหมือนพวกตึก Empire State อะไรพวกนี้ครับจะ
อืม
งานศิลป์จะคล้ายๆกันหมดนะครับเป็น uncommon ครับแล้วก็เปิดมาเจอ rare นะครับผม อย่างเงี้ยแสดงว่าปกติเนี่ยถ้าจำไม่ผิดตัวสล็อตเปลี่ยน art เนี่ยน่าจะต้องมี
ก่อนแล้ว
2ใบมั้งครับ แสดงว่าอย่างเงี้ยมีความเป็นไปได้ว่าใบฟอยล์ผมอาจจะได้เป็นเปลี่ยน art อันนี้ด้วย
อืม
มันถึงได้เป็นหัว rare เลยนะครับ อันนี้ก็หัว rare ในชุดครับธรรมดา
อื้อเจ็บ
โอเค อันนี้ common นะครับ เอ๊ะ หรือผมคิดไปเอง อ๋อ โอเค อันนี้ได้ตัวสล็อตของการ์ด
โอ้
The List นะครับ
The List ใช่ไหมอืม
ตัวนี้คือ เดิมทีเป็นของ Stranger Things ที่เป็น
Friend Forever
Secret Rare นะครับ ทีเนี้ยเขา reprint มาแต่เขาไม่อยากโดนลิขสิทธิ์เขาก็เลยเหมือนแบบ
เปลี่ยนชื่อไป
เปลี่ยนชื่อไปเลย เปลี่ยนชื่อเปลี่ยน art ไปเลยแต่ Text Effect ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตข้างล่างก็จะเขียนว่าเป็นรหัสชุด SLX 006 แล้วก็มีเท่ากับ SLD 346 ก็คือ Secret Rare เบอร์ 346 ด้วย
อ๋อก็คือ
คือจะไม่เอาชื่อมาใส่ตัวเนี้ยก็คือจะเป็นตัวเดียวกับของ Stranger Things ที่เป็นตัวเขียวขาว
อืม
อย่างสมมุติผมจำชื่อได้อยู่คนเดียว Eleven ตัวนางเอก ถ้าเราเปิดได้อันเนี้ย ของ art ใหม่ที่เป็น Eleven แล้วอ่ะเราจะไปใส่ Friend Forever คู่กับ Eleven อีกไม่ได้ถือว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ที่ว่าเขาไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้เป็นชื่อ alternate แบบการ์ดเปลี่ยน art อื่นๆอย่างพวกของ Godzilla หรืออย่างพวกของ Dracula อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเขาไม่อยากเอาชื่อมาใส่เดี๋ยวกลัวจะติดลิขสิทธิ์อีกรอบเขาก็เลยให้เป็นมีเขียนข้างล่างไว้แทนว่าเท่ากับเบอร์นี้
ว่าเป็นตัวนี้นะ
ไว้ให้รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูอีกสัก ซองสองซองนะครับแล้วเดี๋ยวก็เหมือนเดิมไปสรุปดูกันว่าบล็อกนี้เปิดได้เยอะมากน้อยขนาดไหน นะครับ art card ครับโอ้โอเคได้ land foil full art ด้วยโอเคอย่างนี้ถือว่าโอเคครับ
โอ้อัน นี้ อืม
ก็ land สวยเลยครับใช้ได้ เมื่อกี้หลังไมค์มีตะโกนมาบอกว่าได้2 land ด้วยครับ
ไรแลนด์ ไม่ไหวแล้วอะ
อ๋อลืมบอกชุดนี้ สิ่งที่ผมโฟกัสเป็นหลักอยากได้คืออยากได้ land นะครับก็ที่หลังไมค์เขาออกกันไป
รู้สึกว่าไตซิเคิลอันใหม่เนี่ย เป็นใบใหม่เลย
ใช่ครับเป็นใบใหม่เลยก็คือเป็น land ยอดนิยมอยู่ใน format ไหนก็เรียกว่าแทบจะใส่ทุก format อยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะผู้เล่น Commander เนี่ยจะถูกใจเป็นพิเศษเพราะว่าเขาติด land 3 type fetch land อะไรก็
อื
search ได้
มอ่ะ
นี่ก็เป็นเปลี่ยน art นะครับแต่เป็นส่วนของ land นะครับ อันนี้เนี่ยปกติจะต้องไปเปลี่ยน
โอ้
art 2ใบเมื่อกี้ที่สล็อตไม่เท่ากันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะผมเปิดได้ตัวของ
The List หรือ ว่า Foil
Stranger Things หรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจ
อืม
หรือว่าจริงๆมันอาจจะสุ่มก็ไม่รู้การันตีใบหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับอันนี้น่าจะเป็นสล็อตหัว rare แล้วก็ยังเป็นหัว rare อยู่โอเค แต่ตัวนี้ยังไม่มีครับไม่เป็นไรเปิดไม่ซ้ำถือว่าโอเค ครับ uncommon foil ครับ Slip out the bag นะครับอันนี้ The List ไหม นี้เป็นโทเค็นนะครับไปโฆษณา
Land สองสีก็ยังใช้งานได้นะ
ชุดนี้ก็ถือว่าโอเคครับก็ไม่ได้แย่มี
ของอันนี้
text Sacrifice และจั่วหนึ่งก็ถือว่าก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์ซะทีเดียว
ใช่
นะครับดีส่วนตัวว่าก็
ฉุกเฉินเอานะ
ดีกว่าลงมา tap เฉยๆซะมากกว่า
ใช่ลงมาง่าย
อยู่ในกรอบได้มั้ง
เสียดายไม่ได้
ครับอย่างเงี้ยก็จะเจอเป็น land ธรรมดาละไม่ได้เป็น full art นะครับแอบแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องสุ่มด้วยนะทำไมถึงไม่เป็น full art ทั้งหมดเลยเหมือนอย่างตอนเซนดิก้าหรืออย่างตอนเทลอสรอบล่าสุด
นั่นน่ะสิ แต่มองว่าเขาอาจจะเก็บไว้เป็น Exclusive สำหรับชุดที่เน้นการเป็น land โดยเฉพาะ
ก็เป็นไปได้ครับเพราะถ้าสังเกตว่าอย่างของเซนดิก้าคือทุกชุดของเซนดิก้าคือเป็น
อืม
land full art ตลอดนะครับ
เป็น land full art หมดเลยใช่
แต่อย่าง Amonkhet Hour of Devastation ก็อ๋อนั่นก็สุ่มออกเหมือนกัน
อันนั้นก็สุ่มเหมือนกัน
ครับโอเค แสดงว่า Exclusive เฉพาะ เซนดิก้าอันนี้ Faerie Vandal ครับตัวเก่าที่ reprint มาจากเอลเดน
โอ้สวย
อย่างเงี้ยได้กลับมาได้2ใบอีกแล้ว
รู้สึกชุดนี้จะม
อุ้ยี
โอ้
ได้เหมือนจะได้ full art เอาไม่ใช่อ๋อได้เปลี่ยน art เฉยๆเป็นหัว
ใช่
rare นะครับอวตาร3สีอวตารสีโบรกเกอร์นะครับหรือแบน mythic ครับผม ทำไมถึงมี mythic ซ้อนอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนกับว่าตรงเนี้ยสล็อต3ใบจะเป็นสล็อตของการ์ดเปลี่ยน art นะครับเพราะฉะนั้น mythic ใบถัดไปเนี่ยคิดว่าไม่น่าได้เป็นกรอบเปลี่ยน art ละอาจจะได้เป็น borderless หรือเป็น art ธรรมดาไปนะครับ ฟึบ โอเคได้ตัวหัวบ้านครับ
โอเค สฟิงเดมอน
หัวบ้านออฟคิวล่าครับผม อันนี้ถือว่าโอเคดีครับ common foil มี the list ไหมมี the list ไหมไม่มีโฆษณาครับ
โอเค เอาจริงๆชุดนี้เนี่ยเท่าที่มองรู้สึกจะเป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะ เอา type ของ creature ที่ ไม่ค่อยได้ออกมาออก
ใช่ครับ Sphinx Bird Cephalid
ไอพวกปลาหมึกอย่างเงี้ย
แล้วก็ type จะค่อนข้างแปลกๆด้วยครับอย่างพวก Sphinx Demon Dragon Demon อะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อ่ะ จะผสม type ค่อนข้างประหลาด
แต่ทุกบ้านแต่ทุกถัวบ้านทุกตัวแน่นอนคือเป็น demon หมด
เป็น demon หมด
เป็น demon ทุกตัวอย่างน้อยต้องติด
เป็น demon หมด
demon ทุกตัวนะครับแล้วก็จะมีแปลกๆแบบพวก
ใช่
Rogue Sphinx
เออ
<laughs> ก็ไม่เข้าใจเป็น Rogue ได้ไง
ใช่เป็นโลกได้ยังไง
โอเคได้เป็น land ธรรมดาครับ โอเคตัวนี้เก่งครับ Boomer Gatherer เปลี่ยน art ครับ อย่างนี้ถ้าทางจะเจอเปลี่ยน art ใบเดียวนะครับดูจากจำนวน
เดี๋ยวก็ไปเป็นแรง
ยกเว้นว่าเป็นหัว rare นะอีกเรื่องหนึ่ง โอเคอันนี้ได้2 ใบ
เออ
หัว rare ครับได้ตัว Buy a Box ที่ติดมาเมื่อกี้เลยครับกาลากิเตอร์ตัวเดียวกัน
โอ้
มี the list ไหม ลุ้นฟอยก่อนลุ้นฟอยก่อนโอ้โห foil uncommon
รู้สึกติดฟอยล์ทุกซองเลยนะหรือว่าบังเอิญ
ทุกซองการันตีฟอยอยู่แล้วครับ
อ่า
มี the list ไหม โอ้โทเค็นครับผม
โอ้ยโทเค็นสวยหลายรูปแบบดี รู้สึกว่าที่เจอเยอะตอนนั้นก็จะเป็นชุดที่เป็นโจรสลัดอันนั้นก็จะมีเหรียญมีอะไรด้วย
เป็นเหรียญมั่งเป็นพวก
สมบัติ
สมบัติเป็นตาประทับบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
land ธรรมดาอีกแล้วโอเค
อืม อ่ะได้ซ้ำ
โอ้โหตัวนี้ได้บ่อยเหลือเกิน ทำไมมันหน้าคล้ายๆกับหัว rare เมื่อกี้ที่ผมเปิดได้เลยนะตัวมันคล้ายๆกันไปหมดเลย
นั่นน่ะสิ แต่ common ไม่เหมือนนะ
โอ้การ์ด <laughs> การ์ดมีตำหนิ
ธรรมดา
uncom ครับโอเค
โอ้ชาม
ชามประจำตานะครับครบ cycle เลย5ใบ เอ้ยติดการ์ดหลังทำไมการ์ดมันเหนียว
โอ้ ย
เอาหัว rare คิดไปเองโอเค Evolving Door ครับ
โอ้ย ตกใจตื่นเต้นเลย
Common Foil มี the list ไหมมี the list ไหม3-4ซองแล้วมันต้องมาแล้วล่ะ เอ้ย Dragon of Tarkir หัว rare ไม่น่าใช่ land หรอก
ไม่น่า
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคใช่ใช่
เป็นตัวที่เก่งครับ Commander ได้ใช้อยู่นะครับ CDC
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดหมดเลยแล้วกัน
ไม่แย่ครับไม่แย่
แล้วก็เดี๋ยว
เปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีว่าได้อะไรเท่าไหร่กันบ้างครับผม
มาดูกันอีกที ว่าได้อะไร
โอเคครับ ก็เปิด
หมดแล้ว
ออกมาเรียบร้อยนะครับผม
ถือว่าได้เป็นที่น่าพอใจป่ะ
ตรงนี้เป็น ได้เป็นที่เข้าใจก็อันนี้เป็นส่วนของเรียกว่าอะไรเป็นการ์ดใน standard ปกติก่อนละกัน ก็คืออยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ หลักๆก็ถือว่าค่อนข้างโอเคใช้ได้นะครับ ตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ถือว่ารอดหรือดีอะไรเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวส่วนของ the list ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเอามากางให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หลักๆก็คือมี4 Mythic นะครับ ใบเจ๋งๆ ก็จะมี Ob Nixilis นะครับ แล้วก็มีหัวบ้าน 2 บ้านนะครับ เป็นบ้าน Obscura กับบ้านโบเกอร์ แล้วก็มีตัวของการ์ดที่เป็น ผมเรียกว่าอะไร เป็น H Rare H Foil นะครับ
ฟอยล์พิเศษ
ก็คือเป็นฟอยล์พิเศษ
อ่า
ตัวขอบสีทองเนี่ยเขาจะเหมือนเป็นเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นปิดทอง
ปิดทอง
เหมือนเป็นฟอยล์อะไรแบบนี้นะครับ
เป็นฟอยล์แบบปั๊ม
เป็นฟอยล์แบบปั๊มพิเศษขึ้นมา
ซึ่งเอาจริงๆ
นะครับ
เท่าที่ผมลองถือเนี่ยมันจะหนากว่าคนอื่นนิดนึงนะ ก็ ถ้าจะเอาไปเล่นก็ระวังนิดนึง เพราะว่าอาจจะนับเป็น mark
<laughs> ถ้าเอาไปแข่งไม่แน่ใจว่าจะโดนจัดบังคับเปลี่ยนใบหรือเปล่านะครับ
อ่า อ่าใช่
เพราะรู้สึกว่าการ์ดค่อนข้างมีความหนากว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยดีนะครับ น่าเสียดายอย่างหนึ่งชุดนี้ไอตัวการ์ดลักษณะแบบนี้เนี่ย ดันมีออก common ด้วย
มีออก common ด้วยใช่
มีพวก foil common ธรรมดา ถ้าเป็น uncom พวก Charm หรือเป็นพวกหัว rare หรือเป็นพวกตัว Legendary Planeswalker เก่งๆ อะไรเงี้ยจะโอเค ดันมี common ซะเยอะด้วยนะครับ
ได้มี common
แต่นี้ผมถือว่าก็โชคดีก็คือใบหนึ่งได้เป็นตัวของ Charm นะครับซึ่งก็สวยดีแล้วก็ได้เป็น
ชา
Voidlend นะครับ ใบเก่งประจำชุดเลยนะครับ สำหรับส่วนของ land Triome หรือ Tricycle Land เนี่ย ได้มาผมได้มาแค่ 2 ใบนะครับ ก็แอบผิดหวังนิดนึงกะว่าเปิดน่าจะได้สั
สามสี่ใบ
ก 3 ใบ4ใบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าก็โอเคแล้วล่ะ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ก็ได้มีทำเป็นของแซนเดอร์เลานะครับ สีกิสิก แล้วก็มีเจ็ตเมียการ์เด้นสีของ นายา
ได้นะ
นะครับผม
ก็บอกว่าอันเนี้ย
เป็น full art เป็น borderless
เปลี่ยนไปเป็น full art ด้วยใช่ซึ่งเขาจะดูหน้าตาไม่เหมือน
เป็น borderless
land นะ
ครับ
<laughs> ดูเหมือนเป็น charm มากกว่าเออ
เหมือนพวก Signet เหมือนพวก Signet เหมือนพวก Charm มากกว่าอะไรอย่างนี้
แต่สวยสวยมาก
นะครับ แล้วนอกนั้นก็มีตัวที่เป็น ผมไม่
อันนี้คืออีกกรอบหนึ่ง
ตัวกรอบอีกแบบหนึ่งเป็นตัวของ
รู้สึกจะเป็นอีกกรอบหนึ่ง
เป็นเหมือน borderless นะครับ ก็ได้มาแค่ใบเดียวนะครับ เป็นตัว legendary สีฟ้า แล้วนอกนั้นก็มีฟอยล์คัดมาใบใช้งานก็นิดๆหน่อยๆนะครับ มีได้ ตัว enchantment ได้ใบ counter ที่
จะเหมือนกับ
เหมือน Swan Song counter ที่คล้าย Swan Song มานะครับ
Swan Song เคาน์เตอร์ไลท์หนึ่ง ที่จะไปให้คนอื่น แต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมาก ถือว่าเป็นเคาน์เตอร์ฉับฉวยที่ยังไง
นะครับผม
deck ก็ติดแหละที่เป็นสีฟ้าน่าจะชอบกัน
Commander น่าจะชอบ Commander ชอบแล้วสีฟ้าเคาน์เตอร์นี่ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ
ไล่ขู่เขาใช้ง่ายนะ
ทีนี้ส่วนที่ผมค่อนข้างรอบนี้มองว่าคุ้มเป็นพิเศษน่าจะเป็นอยู่ส่วนของ The List นะ ครับ ก็คือที่สุ่มออกนะฮะ
The List
ก็จะมี
<laughs> มาได้ไง
อันนี้ยังไม่ตกไทยเลยไม่เข้าใจว่าใส่ The List มาได้ไงนะครับ ก็จะมีตัวของCDC นะครับ
CDC อ่ะ
ตัว Exploit มี Anointed Procession นะครับ
โอ้ อันนี้ถือว่าราคาแรงอยู่นะ
ที่เป็น ครับแรงอยู่เป็น Parallel Light ของสีขาวนะครับ
ราคาแรงอยู่
แล้วก็มี Traverse the Outland นะครับ ซึ่งกำลังจะ reprint ในชุดของ Commander Legend อันหน้า
อืม
Baldur's Gate นะครับ
แต่อันนี้แอบแปลกใจเหมือนกันว่าค่อนข้างที่จะราคาแพงอยู่
ครับแพงอยู่เขามาออกมาครั้งเดียวตอน Commander อันนี้เขียนเป็น 2017 แล้วเขาก็หายไปเลยนะครับไม่ได้
2017 แล้วก็หายไปเลย
reprint มานะครับ
แต่ก็ เดี๋ยวมาละ
แล้วก็จะมีslot
นะ
card ส่วนของที่เป็น Exclusive ของ Commander นะครับ ก็จะได้มาประมาณ 3 ใบ 4 ใบนะครับ
อ่าฮะ
โอเค มีได้มา 4 ใบนะครับ
แล้วก็อันนี้
หลักๆก็คือสองตัวนี้มาจากกล่องเดียวกันเลย ตัวหน้ากล่องกับตัวรองประจำกล่องพอดีนะครับ แล้วก็ส่วนของแก๊ง The Stranger Things นะครับ ก็ได้มาเกือบครบเลยนะครับ ผมจำชื่อตัวดั้งเดิมของเขาใน Stranger Things ไม่ได้นะครับ ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ฝากคอมเมนต์บอกไว้หน่อยแล้วกันนะครับจำชื่อไม่ได้
คอมเมนต์บอกแล้วกัน
แต่หลักๆที่จะขาดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือจะขาดตัวของ Eleven
อีเวน
แล้วก็ตัวของ Demogorgon ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ จบไปแล้วสำหรับการเปิด set booster ของ New Street of Capenna
New Street of Capenna
โอเคครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าเปิดนะครับ เพราะว่าเป็นถ้าใครที่ชอบเล่นCommander การ์ดหลายใบเนี่ยมันได้ใช้ใน Commander อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นชุดที่เน้นเล่นสีที่เป็น
สามสีขึ้นไปนะครับ
3 สี 3 สีขึ้นไป
Land Triome เอยพวกใบอย่างไวเลนหรือพวกหัวกิวแต่ละบ้านครับเล่นใน Commander ได้ทุกใบเลย
ใช่แล้วมันเป็นใบใหม่ด้วย ครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวพวก mechanic การเล่นก็น่าสนใจดีมีอะไรแปลกๆ เยอะอย่างเช่น token shield ซึ่งก็ประหลาดดี shield counter สำหรับบล็อกนี้ไว้เท่านี้นะครับ
Shield counter shield counter
แล้วก็ถ้า ในครั้งหน้าเราจะเอาการ์ดอะไรมาเปิด หรือว่าชุดไหนมาเปิดเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Subscribe ใบมะกรูดทิ้งเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกที Fight Club แล้วก็สมมติว่าเปิดร้านบอร์ดเกมนะครับอ๋อเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น
เจอกันใหม่ชุดหน้า
Pre-order บอร์ดเกมย้ำอีกทีนะ เดี๋ยวหาไม่เจอ โอเค เดี๋ยวเจอใหม่กันครั้งหน้านะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ